สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานกับคุณครูนิดหน่อยกันค่ะ คาบที่แล้วเราเรียนเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชใช่ไหมคะ พืชอาศัยปัจจัยใดบ้างในการดำรงชีวิตคะ ถูกต้องแล้วค่ะ อาศัยแสง น้ำ อากาศ และสุดท้ายธาตุอาหารค่ะ เราสามารถใช้หนังสือเรียนเป็นสื่อการเรียนการสอน ซึ่งเนื้อหาในคาบนี้อยู่ในหนังสือหน้า 64 ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตของพืชดอกกันค่ะ พืชดอกคืออะไรทราบไหมคะ พืชดอกคือพืชที่มีการเจริญเติบโตเต็มที่ แล้วจะออกดอกเพื่อใช้ในการสืบพันธุ์นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้และฝึกอ่านคำศัพท์ที่ควรอ่านและท่องจำกันก่อนนะคะ คำศัพท์คำแรก อ่านว่า
Seed, seed.
แปลว่า เมล็ดค่ะ คำศัพท์คำที่สอง อ่านว่า
Sapling, sapling.
แปลว่าต้นอ่อนค่ะ คำศัพท์คำที่สาม อ่านว่า
Flower, flower.
แปลว่าดอกไม้ค่ะ และคำศัพท์คำสุดท้ายอ่านว่า
Fruit, fruit.
แปลว่าผลไม้ค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่า วัฏจักรชีวิตของพืชดอกคืออะไร วัฏจักรชีวิตของพืชดอกคือ การที่พืชดอกเจริญเติบโต และมีดอก ดอกจะมีการสืบพันธุ์ เปลี่ยนแปลงไปเป็นผล ภายในผลก็จะมีเมล็ดเล็กๆ เมื่อเมล็ดงอก ต้นอ่อนที่อยู่ภายในเมล็ดจะมีการเจริญเติบโตเป็นพืชต้นใหม่นั่นเองค่ะ ซึ่งพืชต้นใหม่ก็จะมีการเจริญเติบโต แล้วออกดอกสืบพันธุ์ และมีผลต่อไปได้อีก หมุนเวียนต่อเนื่องเป็นวัฏจักรนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น ชบา บัว มะลิ เป็นต้นค่ะ สำหรับคาบนี้ ครูนิดหน่อยก็มีใบงานให้นักเรียนทุกคนทำนะคะ โดยให้นักเรียนทุกคนยกตัวอย่างพืชดอกมาอย่างน้อยคนละ 5 ชนิดค่ะ ทำเป็นแผนผังความคิดนะคะ สำหรับคาบนี้ครูก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คาบหน้าค่ะ